การสักลายมือเป็นการเปลี่ยนชะตาชีวิตของแต่ละคน ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เส้นลายมือเราจะเปลี่ยนไปทุกๆวัน คนไหนที่เกิดมามีวาสนาคาบช้อนเงินช้อนทองลงมาเกิด ก็จะมีเส้นวาสนาที่สูงส่ง คนไหนที่เรียนเก่ง จนจบปริญญาตรีปริญญาโทเป็นนักปราชญ์หรือเป็นเจ้าคนนายคนก็จะต้องมีเส้นสมองที่ยาว คนไหนที่ทำงานแล้วเจริญรุ่งเรืองก็หมายความว่ามีบ่อสมบัติหรือมีทรัพย์สินสมบัติจากมรดก เส้นทุกเส้นบ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองความมั่งมีและ ความประสบความสำเร็จของทุกๆคน คนไหนอายุยืน เส้นอุปถัมภ์เส้นวาสนาเส้นใจบุญ เส้นทั้งหมด คร่าวๆจะมีเกิน ยี่สิบเจ็ด เส้น แต่ส่วนใหญ่คนคิดว่ามีแค่ สองสาม เส้น เส้นรายละเอียดอีกเล็กๆน้อยๆ ซินแสจะมาอธิบายให้ฟังเรื่อยๆ เคสนี้ลูกศิษย์สามารถทำงานและชีวิตให้ปังมีเงินเก็บกำลังจะเริ่มมีที่มีบ้าน สักแล้วยิ่งมีออเดอร์มากมายก่ายกองเข้ามา เกิดแรงศรัทธามาให้ซินแส ได้สักเพิ่ม ครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง เพื่อยืนยันว่าเมื่อเส้นเกิดแล้วทำให้ทุกท่านและลูกศิษย์ทุกคนประสบความสำเร็จแบบปาฏิหาริย์ สิ่งใดที่เรามองไม่เห็นหรือเป็นเจ้าบุญนายคุณเจ้ากรรมนายเวร เราสามารถปฏิบัติกรวดน้ำสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิ ถือศีลใส่บาตรทำบุญสร้างกุศล เพื่อตัดวิบากกรรมของเราได้ ฉะนั้น ซินแสถึงบอกลูกศิษย์ว่าการปิดนะลงคาถาลงทองเมื่อเราลงเส้นเสร็จแล้ว คาถาทุกคาถาที่ได้ภาวนาใส่ คือการเปลี่ยนแปลงกำกับเส้น ให้เส้นนั้นอยู่กับเราตลอดไป ขออำนาจบารมีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้ทรงบันดลบันดาล
ทำไมเราถึงต้องลง อักขระ คดีธรรม และลงคาถากำกับเส้น
ให้ลูกศิษย์ประสบความสำเร็จทุกท่านเถิด
เพราะว่า ดวงชะตาของเราเมื่อเส้นเปลี่ยนแปลงไป เรากำกับไว้ ความเฮง ความเปลี่ยนแปลงของเราที่เส้นยังไม่ขึ้น เรียกว่าเส้นแท้จริง เราก็ยังสามารถมาสักเพิ่ม หรืออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้และคาถา ยังคงกำกับให้เราปัง ให้เราโชคดีอยู่ตลอดไป ลูกศิษย์ทุกคนถึงจะมาซ้ำเส้น ซ้ำกี่ครั้งคะอาจารย์หรือซินแส สักเวลาเราพร้อมที่เราจะมาเพิ่มหรือการซ้ำเส้น เราสามารถซ้ำเส้นได้ตลอด ถ้าเราแผลเราหายเราเส้นเราหาย เพราะระหว่างที่เส้นยังอยู่ ลูกศิษย์ทุกคนจะยังเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทำงานทำเงิน และประกอบธุรกิจการงานใดก็ประสบความสำเร็จหลังจากลงอักขระคาถาแล้วว่ากำกับแล้ว ลูกศิษย์ทุกคนถึงได้ ติดต่อเจรจากับซินแสไปมาหาสู่เสริมบุญสร้างบุญกุศลไปด้วยกันอยู่สม่ำเสมอ ฉะนั้นการสักลายมือเป็นหนทางทางหนึ่งในการที่จะเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของเรา ลูกศิษย์บางคนบอกว่าหนูก็ปฏิบัติดีแล้ว ปฏิบัติดีแล้วแต่เราไม่ได้ปฏิบัติสม่ำเสมอ ฉะนั้นงานต่างๆที่เราทำทุกวันและมีดวงชะตาที่เฮงมีเงินเก็บ มีสมบัติ มีบ้าน มีรถ บ่งบอกถึงวาสนาที่สมบูรณ์